เขาคิดว่าของเล่นที่เราจะเล่นในวันนี้ทุกคนเนี่ยเป็นแบบของเล่นยุคใหม่ที่ทำให้เราไม่เคยเล่นไงเราก็จะได้รู้ไปเลยไงว่าเด็กยุคนี้เขาเล่นอะไรกัน เขาเล่นอะไรอ่ะ ยังไม่สองอันของ ของเล่นชิ้นแรกนะทุกคนเขาเคยเห็นแต่ไม่เคยเล่นเพราะรู้สึกว่ามันฮิตในหมู่เด็กๆมากเลยนะเขาเรียกว่าอะไรลาโน่วะอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ก่อนเขาเล่นใช่ป่ะแต่เขาชอบเล่นนี้กันลักษณะก็เป็นลูกกลมๆแบบนี้ทุกคนแล้วก็มีเชือกคล้องแบบนี้และอีกข้างหนึ่งเขาก็จะมีแบบอันนี้มาให้อะทุกคน ขนาดแค่สองชิ้นนั้นเนี่ยยังงงเลย ของเล่นชิ้นนี้นะทุกคนเขาสั่งมาในราคาสิบห้าบาทนะทุกคนคือเขาเคยเห็นแบบมันมีความที่อย่างนี้มาแล้วมันก็ชนกัน แล้วก็ยังไงให้ความสามารถที่จะให้น้องชนนะ คือเคยเห็นนะเขาก็แบบชนชนกันอยู่อย่างนี้แต่ทำยังไงให้มันชนกันอะอย่างนี้เหรอ กระโดดอย่างนี้เหรอ นี่ไงชนกันแล้ว เออว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่เขาชนกันบนหน้าชนหน้าแบบนี้เลย หรอเดี๋ยว ท็อปรู้แล้วทำไมมันถึง มันเพิ่มความสมจริงให้เราทำได้นะเนี่ยแบบทำได้ใช่ไหมมันเป็นแบบนี้มันคือแบบกระโดดอย่างเงี้ยมันก็แบบ basic ใช่ไหมล่ะไอ้แบบ แบบนั้นเราทำยากอยู่นะ ต้องใจเย็นๆถ้าอยู่ในโหมด basic ทำไม่ได้ ระวังใจร้อนขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสมมติทำแบบนี้นะแบบโยกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบค่อยๆถีบอย่างเงี้ยแล้วก็จะตกนะ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นวิดีโอคนอื่นที่เล่นเป็นให้ดูดีกว่าเนาะเราเอาไปฝึกก่อน
อืม
ของเล่นชิ้นต่อไปทุกคนเป็นของเล่นที่จะทำให้เราได้รักษาทุกคนแต่ก่อนที่จะรักษาต้องทำให้น้องป่วยก่อนของเล่นก็คือจะมีน้องเป็ดนะทุกคนกับเข็มฉีดยาสองชิ้นเอง นี่คือหน้าตาผู้ป่วยของเราก็คือน้องเป็ดนะทุกคน ตอนนี้ผู้ป่วยใช่ตอนนี้ผู้ป่วยแล้วก็รักษาผู้ป่วย เขาจะใช้เข็มฉีดยานี้ฉีดให้น้องเป็นสิวก่อนทุกคน ว่าคือนะเขาบอกว่าเราจะต้องฉีดลงเข้าใต้ผิวหนังน้องนะทุกคน ให้น้อง ใกล้ผิวหนังใหญ่ไป เมื่อกี้เราทำไม่ได้นะทุกคนเขาไม่มีความสามารถที่ทำให้น้องป่วยแต่เมื่อกี้ปาล์มฉีดให้น้องเลยทุกคนดูดิมันเป็นวงกลมสวยมากเลยอ่ะจิ๋วเลยอ่ะ เขาต้องฉีดแค่แบบบนผิวนะที่บนลึกเอาเหรอขอลองใหม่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  แล้วก็ลองเข้า โอ้โหมันแตกแล้วนะ ของไม่ออกอ่ะยากนะเนี่ยของเล่นอะไรเนี่ย โอ้โหกว่าจะได้เล่นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเนี่ยจะต้องทำให้น้องป่วยก่อนด้วย นี่ ตอนนี้คนไข้ก็รู้สึกว่าฉุกเฉินแล้วทุกคนทุกคนพร้อมที่จะรักษาน้องไหม เต็มเลย วิธีการรักษาเขาก็จะทำการบีบออกทุกคน บีบเหรอ ใช่ อ๋อนี่ครับ ครับ แป๊ะ สวยแล้วแต่ต้องไปศัลยกรรมทุกคน เนี่ยทุกคนอันนี้กดแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ต้องบีบเฮ้ยคนไข้ตายแล้วแบบเนี้ย ก็สนุกดีนะทุกคนแต่ว่าแผลน้องเต็มตัวแล้วว่า อุ้ยสนุกโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะเลย อยู่ไหม เหมือนนะ สนุกอยู่นะจริงๆแล้วชอบอ่ะ ขอทำใหญ่ๆอันหนึ่งได้ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยเด็กๆทำไม่ได้นะทุกคนต้องให้ผู้ปกครองทำให้นะเพราะว่าเข็มมันคมนะมันเหลือเติมแตงโมใช่ น้องแผลในตัว โดนเต็มตัวแล้วไม่ได้ว่าของมาแล้วอ่ะตอนนี้มา คนไข้มาใหม่แล้วคนไข้หัวโตมา มันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะ มันถึงสมองนะถ้าทำรับการรักษาไม่ดีคนไข้อาจจะตาบอดได้เลยนะ แต่มันใกล้ลูกตามากอุ้ยเห็นไหม หัวปูดเลย รักษาไม่ทันปอดระเบิดก่อน ใช่น้องตุยแหละทุกคนน้องตุยค่ะ สนุกดีนะทุกคนแต่ว่าไม่เล่นนะทุกคนนะต้องให้ผู้ปกครองทำให้นะเพราะว่ามันอันตรายนะเข็มฉีดยาแทงเข้าไปออกเลยนะทุกคน แล้วแทงง่ายด้วยเนาะเข็มฉีดยา มันเป็นเข็มฉีดยาไม่มีแรงจริงๆเลยนะทุกคนอาจจะต้องให้ผู้ปกครองทำให้น้องป่วยก่อนแล้วให้เด็กๆรักษานะอย่างนั้นนะโอเค ชิ้นต่อไปคือน้องปูนะทุกคนในราคาห้าบาทเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง คือข้างในเนี่ยเป็นทรายนะทุกคนเปรี้ยวดีมากเลยแล้วข้างนอกเป็นยางซึ่งแบบว่า ตอนแรกเราไม่มีโผล่ยังไงเหมือนไม่อยู่นะ
หลายคนจะสงสัยบางครั้ง บ้างนะ เราสงสัยว่า ว่าทำไมโทรศัพท์ผมถึง เป็น อะไรอ่ะ
สนุกดีนะทุกคนโอ้โหแล้วแต่จินตนาการเลยทำเป็นยีราฟคอยาวก็ได้ ห้าบาทถือว่าคุ้มนะ
แบบ
ทุกคนเขาสงสารน้องมากเลยแล้วจะทำยังไงให้น้องออกมาเป็นแบบนี้ได้
อืม อื ม
ใช่ เฮ้ยเด็กเด็กอยู่แล้วเนาะ ไม่น่ารักกว่าเดิมนะแต่
โอเค อืมมีแค่นี้เพราะ เครื่องอันเก่า พังละ
น้องกลับมาน่ารักนะทุกคนอ้วนกว่าเดิมด้วยดูดิ
ครับ แบบ บวม
เป็นไงเขาปั้นเก่งปะล่ะเขาสามารถคืนชีพน้องกลับมาแบบ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอ
เลยเป็นแบบนี้ นะครับ
คือจริงๆแล้วอะเขามีหูเวอร์ชันนี้ด้วยทุกคนแต่ว่ามันไม่ตรงคอนเซ็ปต์กับเด็กอย่างนี้นะทุกคนราคาประหยัดแต่นี่ มันน่ารักกว่า ใช่แต่น่ารักกว่า อยากรักษาขนาดเนี้ย ซื้อชีพมา เลยไหมนะ มันต้องปั้นหน้าเนาะ เห็นไหมน้องกลับมาเป็นแบบเดิมแล้ว ของชิ้นต่อไปเราซื้อมาในราคา ยี่สิบสาม บาททุกคนไปกันก่อนดูข้างนอกเหมือนจะเป็นไฟ
จังหวะนี้ตัวดีต้องมาแล้ว เฮ้ย นี่มันตัวละครระดับห้าดาวเลยครับผม โอ้โห โคตรคุ้ม เฮ้ย นี่มันฝูฉวนตัวละครระดับห้าดาว วันนี้ผมโคตรคุ้มเลยฮะ ฝูฉวนนะครับคือตัวละครประเภทควอนตัมของ part อนุรักษ์ เธอสามารถลด damage ของเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ได้รับ และสามารถรับ damage บางส่วนของเพื่อนร่วมทีมได้ ถือเป็นตัวละครสาย support ที่สามารถฟื้นฟูความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับผม
ชิ้นต่อมาเป็นเครื่องมือซุ่มโจมตีทุกคนเขาสั่งมาเก้าบาท ในถุงนี้เขาให้มาสองชิ้นนะทุกคนก็คือตัวด้ามจับแล้วก็ตัวแบบปืนขี้ น่าจะต้องเอาขี้ใส่เข้าไปในถ้ำ ใช่เอาแขนขี้ใส่เข้าไปในนี้นี่ปุ๊บเสียบเข้าไปปุ๊บอันนี้มันก็น่าจะแบบ แล้ว ถ้าจะยิงไฟเหรอ ไม่ติดจ้า ชิ้นต่อมาน้องคือดวงตาหรือเปล่าน้องราคาเลยครับ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาท ของเล่นชิ้นนี้เราคือทุกคนเสียบค้อนได้เนี่ยคืออันเนี้ยมันจะเป็นลูกตาใช่ไหมส่วนข้างหลังมันจะเป็นเหมือนแบบสกรูอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นสกรูที่แบบเหมือนหมุนได้นะทุกคน เขาเอาไว้เล่นแบบ อีกจะเด้งได้ยังไง ใช่แล้ว ไม่งั้นไปดีกว่า อ๋อมันอย่างนี้ตามันต้องพับตาแบบนี้ มาลองกับเธอ ถูกไหมเขาเอาให้ น่ากวนตา ชิ้นต่อไปทุกคนก็คือปากกาแต่นี่ไม่ใช่ปากกาธรรมดาแน่นอนเพราะว่าเป็นปากกาที่โลกต้องจำแล้วก็เป็นปากกาหมุนได้ อันนี้แพงนะ ห้าสิบสี่บาท อันนี้เจ็ดกว่าบาทห้าสิบบาทใช่ ลักษณะปากกานะทุกคนมันคล้ายๆแบบโลหะ ใช่น่าคืออะไรนะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนี่เป็นปากกาที่สามารถเขียนได้จริงนะ อ้าวฉันถอดออกมาแล้วนะ โอเคทุกคนมันน่าจะเป็นแบบนี้นะก็คือตรงนี้เป็นที่จับอย่างนี้ใต้อยู่ก่อนและทีนี้ก็คือลักษณะปากกาคือจะหมุนตรงนี้ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยๆกด โอ้ย เดี๋ยวนะขอมาใหม่ก่อนบอกว่าไง แล้ว ปากกาตรงตัวใครตัวมันนะเนี่ย และต้องเอาตัวนี้วางไว้แบบนี้แล้วมันถึงจะหมุนได้ วางที่โต๊ะ แค่นี้เอง แต่ว่ามันก็บอกอยู่ว่า hand spin pen pen น่ะมันต้องหมุนบนมือให้ได้ดิไม่ได้หมุนบนโต๊ะงั้นต้องวางมือ โอ้โห ง่ายชิบหายเลยทุกคน ว้าว มันเหมือนปากกานะเนี่ย แต่เขาบอกว่ามันเป็นปากกานะมันก็ต้องใช้เขียนได้ดิ
ถ้าเขียนได้ก็เป็นปากกาสำหรับคนอยู่ไม่สูงอะ
เขียนได้หรือเปล่า เนี่ยแค่เขียนปึ๊บเนี่ยเป็นปากกาแล้วโอ้เขียนได้หรือเปล่า
ดีอ่ะ
เฮ้ยเขียนได้เออเป็นปากกาสำหรับคนอยู่ไม่สูงทุกคนข้างนี้หมุนเป็นปากกาใช่ไหมข้างนี้เปิดเป็นไฟได้นะโอ้โหแบบ เขียนอะไรเขียนอะไร แล้วก็เวลา เหลือก็แบบนี้โอ้โหเขาบอกเลยใช้ได้ดีเออเป็นปากกาสำหรับคนอยู่ไม่สูง แล้วก็คนที่มีนะที่เหลือทุกคนแล้วก็เวิร์กนะผมเอง แบบเขียนดีด้วยทุกคนอย่างนี้เลย ใครเอาไปเล่นเป็นรถก็ได้ทุกคน มันเป็นปากกาสำหรับคนที่สูงจริงนะใช่แต่เราคนอยู่ไม่สูงจริงๆแล้วก็หมุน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 บางครั้งแบบ ชิ้นต่อมาสีเรียกว่า ว้าวทำอะไรได้บ้างเนี่ย ยี่สิบหกบาทอ๋อตัวนี้ขายอะไรได้บ้างเนี่ยกระจกได้ไหมอ่ะอ๋อตัวนี้เป็นตัวหมุนกระจกได้แต่ว่าแขนน้องมันดึงออกมาได้ไหม อันนี้ก็ลองเลยเอาแล้วก็ รอเหรอ แล้วเราก็สามารถเอาตรงนี้ไปจุ๊บๆเล่นกับกระจกปะ เฮ้ยนี่มันติดครับ เฮ้ยมันติดอยู่แบบก็ติดเหรอ แล้วเอาแขนกลับได้ แมวได้โอเคกลับมาแม่ดิจิตอลไง นี่ น้องโตหมดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ยีราฟแล้ว เฮ้ย ที่พันแผลพับเก็บได้ โอ้โหดีก็กดเข้าอีก แต่เราต้องได้ได้ แกมันเป็นแบบนี้พับเก็บได้เพราะว่าเราเป็น ทุกคนสามารถเสริมสร้างจินตนาการได้คือจินตนาการแบบสลับ แน่นอน นี่เราสามารถเปลี่ยนน้องแบบได้ด้วยนะทุกคนเราเล่นเกมก็คือพับเก็บแบบนี้ แล้วก็ใช้งานได้แบบ ไม่ได้แบบกดแล้วแบบใช้ครั้งเดียว ไปเรื่อยๆ นี่เรามาเป็นยีราฟน้อยแล้วถ้าเราอยากยืดก็ แบบนี้เขาว่าน่ารัก ตลอด